สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ อัปเดตข่าวดาราข่าวบันเทิง ทันทุกข่าวในคลิปนี้ แคปชั่นเด็ดก่อนถูกลบ เรียกว่าร้องอุ๊ยกันทั้งวงการ หลังจากที่แฟนหนุ่มของโอภัคจีราประกาศลั่นกลางไอจีไว้แบบนี้ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ อีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็ทำทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาเป็นอย่างมาก และร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ คือคู่ของโอภัคจีราและเบียร์สรณัฐเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้อยู่บ่อยครั้งในโซเชียล ล่าสุดหนุ่มเบียร์แฟนหนุ่มของโอภัคจีราค่ะ ก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเมื่อโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ลงภาพสาวโอ พร้อมแคปชั่นระบุว่า คุณโอคือคนมีเจ้าของแล้วครับ หวังว่าคงจะให้เกียรติกันและกันนะครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแซวสนั่นอาทิโอ้ยอยากโดนจองแบบนี้อยากมีคนให้เกียรติเป็นแฟนบ้างจังค่ะ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเป็นต้น แต่ตอนนี้พบว่าหนุ่มเบียร์ค่ะ ได้ลบแคปชั่นโพสต์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ